การสื่อสารกับการพัฒนาทางการเมืองนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ตอนด้วยกันตามนี้นะคะ โดยอาจารย์จะได้นำประเด็นที่สำคัญมาอธิบายให้นักศึกษาได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ มาเริ่มกันที่ตอนที่ 9.1 เลยนะคะ 9.1 นั้นจะเป็นแนวคิดว่าด้วยการพัฒนาการเมืองค่ะ ซึ่งการพัฒนาการเมืองนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับโครงสร้างแล้วก็ในระดับบุคคลนะคะ โดยจะมีกระบวนการทางการเมืองนะคะ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เพื่อให้ระบบการเมืองนั้นสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของสังคมให้ดีขึ้น การพัฒนาการเมืองนั้นก็เลยเป็นความพยายามนะคะ ที่จะพยายามแก้ไขปรับปรุงระบบต่างๆนะคะ ให้มีกระบวนการทางการเมืองให้เหมาะสมด้วย นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีการดำเนินบทบาทในการแจกแจงทรัพยากรอันมีค่านะคะ จัดสรรให้ อย่างทั่วถึงนะคะ เพราะว่าทรัพยากร ก็จะมีค่อนข้างจำกัดแล้วก็หายากใช่ไหมคะค่ะ และนอกจากนี้ก็สามารถที่จะ ทำให้ตอบสนองวัตถุประสงค์หลักในการรวมตัวกันเป็นสังคมของบรรดาสมาชิกส่วนใหญ่ในสังคมได้นะคะ ก็คือการอยู่กันอย่าง สันติสุขนั่นเองค่ะ ระบบการเมืองนั้นเราจะพิจารณาได้หลายส่วนนะคะ ตั้งแต่เรื่องของสภาพแวดล้อมทางการเมืองค่ะ ที่จะมีความสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม กายภาพ ทางกายภาพนะคะ หรือว่าทางเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ การที่ประเทศนะคะ มีอาณาเขตกว้างใหญ่ออกไปนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างมากนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้มีการรวมศูนย์ในการบริหารได้นะคะ ก็จะต้องมีการกระจายอำนาจไปตามศูนย์ภูมิภาคต่างๆนะคะ หรือว่ากรณีภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็จะมีผลก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ด้วย เช่นเดียวกันค่ะ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสถาบันทางการเมืองค่ะ ก็ได้แก่พวกองค์กรต่างๆนะคะ มีความสัมพันธ์กับ ทางด้านการเมืองนะคะ เพราะว่าแต่ละสถาบันนั้นจะมีตำแหน่งต่างๆที่ผู้ถือครองนั้นทำหน้าที่แทนสถาบันนั้นๆด้วย อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ก็คือตัวสมาชิกในระบบการเมืองค่ะ ก็เป็นบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลนะคะ ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มไทยอาสาป้องกันชาติ กลุ่มพลังการเมืองต่างๆ นักการเมืองตลอดจนประชาชนทั่วไปนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 4 ก็คือกระบวนการทางการเมืองค่ะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในระบบการเมืองนะคะ กับสถาบันการเมือง นะคะ บางลักษณะนะคะ อาจจะ สามารถที่จะ ทำนายได้นะคะในเรื่องความสัมพันธ์เช่นพวกกฎหมายระเบียบหรือว่าธรรมเนียมปฏิบัตินะคะว่าออกกฎหมายอย่างนี้จะเกิดผลอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าในบางลักษณะที่อาจจะเกิดขึ้นฉับพลันทันด่วนชั่วครั้งชั่วคราวไม่ต่อเนื่องก็อาจจะทำให้ไม่สามารถทำนายได้นะคะเช่นการปฏิวัติรัฐประหารนะคะ ค่ะเมื่อเราพิจารณาส่วนประกอบทางการเมืองแล้วเราจะเห็นว่าการพัฒนาทางการเมืองนั้นก็เกี่ยวข้องกับการพัฒนาองค์ประกอบทางการเมืองต่างๆด้วยนะคะการเมืองนั้นเขาเปรียบว่าเหมือนกับยานพาหนะนะคะเช่นรถยนต์จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายของสังคมได้คือการอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะเพราะฉะนั้นยานพาหนะนั้นถ้าดีนะคะไม่มีปัญหาไม่ขัดข้องระหว่างทางก็จะพาเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้ค่ะ ในความหมายของการพัฒนาทางการเมืองนะคะก็จะมีความหมายทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในระบบ โครงสร้างนะคะแล้วก็กระบวนการทางการเมือง ระบบการเมืองนั้นสามารถตอบสนองความต้องการของสังคมได้ดีขึ้นเป็นความพยายามปรับแต่งแก้ไขระบบเพื่อให้ดำเนินบทบาทการแบ่งสรรทรัพยากรมีค่าหายากได้อย่างทั่วถึงรวมทั้งสามารถตอบสนองวัตถุประสงค์หลักในการรวมตัวเป็นสังคมของบรรดาสมาชิกส่วนใหญ่ในสังคมได้ มาต่อกันด้วยตอนที่ 9.2 เลยนะคะ 9.2 จะเป็นบทบาทของการสื่อสารในการพัฒนาการเมืองค่ะ ซึ่งบทบาทสำคัญนั้นก็ได้แก่การตัดสินใจทางการเมืองการนำนโยบายไปปฏิบัติการเรียกร้องของประชาชนและก็การเรียนรู้ทางการเมืองนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทั้งสิ้นเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับการพัฒนาการเมืองนั้นนะคะจะขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ช่องทางการสื่อสารแล้วก็การใช้สื่อที่เหมาะสมด้วยนะคะสถาบันทางการเมืองในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการเมืองนะคะก็จะมีหน้าที่ตามที่ได้กล่าวมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการอบรมเพื่อการเรียนรู้การปลูกฝังการดำรงอยู่ของระบบแล้วก็การสื่อสารกับองค์กรอื่นๆค่ะ ในประเด็นของบทบาทการสื่อสารในการพัฒนานั้นนะคะก็จะเกี่ยวข้องอยู่3ส่วนด้วยกันค่ะคือเรื่องของการสื่อสารทางการเมืองของภาคการเมืองนะคะการสื่อสารของการเมืองขององค์กรอิสระแล้วก็เทคนิคการสื่อสารขององค์กรทางการเมืองค่ะ การสื่อสารทางการเมืองของภาคการเมืองนั้นมีองค์ประกอบสำคัญคือบุคคลสถานที่แล้วก็การจัด โครงสร้างพรรคนะคะความคิดความเชื่ออุดมการณ์นะคะตัวบุคคลนั้นก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกพรรคกรรมการเจ้าหน้าที่พรรคเครือข่ายต่างๆนะคะส่วนสถานที่ก็เป็นที่ทำการหรือว่าจุดบริการประชาชนค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะนำไปสู่การกำหนดนโยบายพรรคที่แตกต่างกันค่ะในส่วนขององค์ประกอบทั้งหมดนี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของอุดมการณ์นะคะ สำหรับ การสื่อสารทางการเมืองขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะคะ ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.นะคะ ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ ทุกองค์กรนี้นะคะ เป็นองค์กรอิสระนะคะก็จะต้องมีการสื่อสารทางการเมืองตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละองค์กรค่ะ ในส่วนที่3นี้นะคะ จะเป็นเทคนิคการสื่อสารขององค์กรทางการเมืองค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้สำคัญมากนะคะ เรามาดูทีละประเด็นเลยนะ ข้อแรกค่ะ คือการมีส่วนร่วมที่เน้นการรับฟังความคิดเห็นค่ะ นะคะ การมีส่วนร่วมที่เน้นการรับฟังความคิดเห็นที่เรารู้จักกันดีนะคะ เช่นการประชาพิจารณ์นะคะ หรือว่ามีการสนทนากลุ่มกัน มีการจัดช่องทางการรับฟังความคิดเห็นผ่านสื่อต่างๆนะคะ อันนี้เป็นเน้นการรับฟังความคิดเห็นค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ การมีส่วนร่วมแบบปรึกษาหารือนะคะ แบบปรึกษาหารือนั้นเป็นยังไงคะ ก็อย่างเช่นการจัดเวทีสาธารณะนะคะ การพบปะไม่เป็นทางการนะคะ การจัดกิจกรรมกระตุ้นการมีส่วนร่วมของพรรคการเมืองหรือองค์กรทางการเมืองนะคะ หรือการที่นักการเมืองนะคะ หรือตัวแทนนั้นเข้าร่วมในงานแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นงานบุญงานศพงานตามประเพณีนะคะค่ะ ในส่วนของประเภทของการสื่อสารนะคะ เพื่อรักษาระบบการเมืองนั้น เราจะแบ่งตามเป้าหมายของทางการเมืองนะคะ คือการรณรงค์การเลือกตั้ง แล้วก็การรณรงค์สร้างจิตสำนึกทางการเมืองค่ะ การรณรงค์การเลือกตั้งนะคะ เป็นการสื่อสารที่มีเป้าหมายในการคัดเลือกบุคคลเข้าสู่ระบบการเมืองค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรม แล้วก็ทำงานทางด้านการเมืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสื่อสารเชิงรณรงค์นะคะ ในส่วนหนึ่งนั้นก็จะต้องมีการให้ประชาชนนั้นได้ไปใช้สิทธิ์ แล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนนั้นมีการคิด มีการคัดเลือกบุคคลนะคะ คือการเลือกคนดีเข้าสู่ระบบการเมืองนั่นเองค่ะ ส่วนการรณรงค์สร้างจิตสำนึกทางการเมืองนั้นนะคะ ก็เป็นการรักษาระบบให้คงอยู่นะคะ แล้วก็สืบทอด โดยที่มีเป้าหมายนะคะ เน้นการถ่ายทอดอุดมการณ์ทางการเมือง อบรมเรียนรู้ปลูกฝังวัฒนธรรม แล้วก็ค่านิยมของการ ปกครองประเทศนะคะ ในระบอบประชาธิปไตยค่ะ บทบาทการสื่อสารนะคะ จะสะท้อนให้เห็นกิจกรรมที่สำคัญทางการเมืองนะคะ อย่างเช่นการตัดสินใจทางการเมือง การนำนโยบายไปปฏิบัติ การเรียกร้องของประชาชน แล้วก็การเรียนรู้ทางการเมืองค่ะ ที่ 9.3 นะคะ จะเป็นกลยุทธ์การสื่อสารเพื่อการพัฒนาการเมืองนะคะ ก็มีทั้งกลยุทธ์การจัดการด้านการเผยแพร่ข่าวสาร แล้วก็การสร้างภาพลักษณ์ แล้วก็ กลยุทธ์ในการสื่อสารรณรงค์ทางการเมืองเชิงการตลาดค่ะ ในด้านแรกนะคะ การเผยแพร่ข่าวสารนะคะจำเป็นจะต้องนำมาประยุกต์ใช้นะคะ ในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนนะคะ เพื่อให้ประชาชนนั้นยอมรับองค์กรทางการเมืองตามพันธกิจนั่นเองนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะจะต้องมีเรื่องของการเข้ามาจัดการในเรื่องสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็สื่อต่างๆนะคะ ให้ข้อมูลข่าวสารขององค์กรนั้นนะคะ ผ่านสื่ออย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ร่วมกับการจัดการไหลเวียนของข่าวสารด้วยค่ะ ซึ่งการจัดการดังกล่าวนี้นะคะ จะต้อง มีการสร้างอิทธิพลการไหลเวียนของข่าวสารนะคะ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้นะคะ แล้วก็มีความเห็นที่สอดคล้องเป็นส่วนใหญ่ จะทำให้ได้เป็นประชามติต่อการดำเนินงานขององค์กรทางการเมืองนะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างความนิยมอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของการสร้างภาพลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นทั้งภาพลักษณ์บุคคลแล้วก็ภาพลักษณ์องค์กรนะคะ ถ้าเปรียบเทียบในทางการเมืองนั้นก็ คือภาพลักษณ์ของผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วก็พรรคการเมืองนะคะ นี่เป็นตัวอย่าง เราจะเห็นว่าภาพลักษณ์นั้นก็จะเป็นภาพที่ประชาชนมองเข้ามาค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเชิงบวกนั้นเราก็จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นเชิงลบนั้นก็ย่อมไม่ก่อให้เกิดผลดีต่อคะแนนเสียงนะคะ ในการสร้างภาพลักษณ์นั้นต้องมีการกำหนดแล้วก็วางแผนการสื่อสาร การเผยแพร่ข้อมูล ชี้แจงแล้วก็สร้างความเข้าใจนะคะ และยังจะต้องรักษาภาพลักษณ์นะคะ ทั้งคนแล้วก็พรรคนะคะ ให้สอดคล้องแล้วก็เป็นไปในเชิงบวกในทิศทางเดียวกันด้วย การสร้างภาพลักษณ์มีขั้นตอนที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการค้นหาจุดดีแล้วก็จุดบกพร่องนะคะ เอามาปรับเปลี่ยนสร้างสรรค์สิ่งที่ดี มีการวางแผนกำหนดขอบเขตภาพลักษณ์ที่ต้องการนะคะกำหนดภาพลักษณ์ที่ควรจะเป็น แล้วก็ระบุรายละเอียดต่างๆนะคะ เช่น การกำหนดให้เป็นคนเก่ง หรือว่าการกำหนดให้บุคคลนั้นนะคะ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เป็นต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะกำหนดสาระหลักนะคะในการที่จะสร้างภาพลักษณ์นะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องที่ว่าเราอยากจะได้ภาพลักษณ์แบบไหนนะคะ เป็นตัวประเด็นสำคัญนะคะ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ข่าวสารนะคะ ใช้สื่อต่างๆ ให้มันสอดคล้องเป็นในตัวของ key message ตรงนี้นะคะ ที่เป็นสาระหลัก จากนั้นก็ใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ในการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ เป็นไปตามหลักของการใช้สื่อนะคะ และการบริหารข้อมูลข่าวสารนะคะ อีกกลยุทธ์หนึ่งนะคะ เป็นกลยุทธ์ในเรื่องรณรงค์ทางการตลาดนะคะ ซึ่งจะขอยกแบบจำลองทางการเมืองเชิงการตลาดนะคะ มาให้นักศึกษาได้ทำความเข้าใจนะคะ แบบจำลองนี้นะคะ เป็นการประสานความคิดด้านการตลาดเข้ากับแนวคิดด้านการเมืองค่ะ เพื่อมุ่งหวังให้บรรลุผลทางการเมืองนะคะ แล้วก็เป็นการวางแผนการสื่อสารที่มีอิทธิพลต่อประชาชน เช่นเดียวกับการสื่อสารการตลาดที่ชนะใจผู้บริโภค แล้วก็ทำให้เขาซื้อสินค้าของเรานะคะ ในทางการเมืองก็คือ จะได้รับคะแนนความนิยม แล้วก็ได้คะแนนเสียงมาจนชนะเลือกตั้งค่ะ นักศึกษาลองดูแบบจำลองนี้นะคะ ซึ่งจะได้รวม ไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ในด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นด้านของการตลาดนะคะ ที่เราได้เอามาปรับให้เห็นนะคะ ส่วนด้านขวามือนั้นจะเป็นวิธีการนะคะ แล้วก็สื่อต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงกลางนะคะ คือการกำหนดลูกค้านะคะ การวางตำแหน่งผู้สมัครแล้วก็กลยุทธ์นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่เราจะได้คุยต่อไป รวมทั้งแผนรณรงค์ก็จะมีตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ระยะดำเนินการ ระยะก่อนเริ่ม แล้วก็ไปจนถึงการเลือกตั้งค่ะ เรามาดูนะคะแบบจำลองนั้นนะคะ เขาบอกว่าหัวใจสำคัญของการรณรงค์นั้นมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันค่ะ คือการกำหนดกลุ่มลูกค้านะคะ เราจะต้องแบ่งกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือลูกค้านะคะ ในทางการตลาดเนี่ยนะคะ ก็จะต้องแบ่งนะคะเป็นกลุ่มย่อยๆนะคะ ตามที่เขามีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป เช่น กลุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่เพิ่งจะมีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ 18 ปีขึ้นไปอย่างนี้นะคะ หรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็จะต้องแบ่งเป็นแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกันออกไป อันที่2คือการวางตำแหน่งผู้สมัครนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการวิเคราะห์คุณลักษณะของผู้สมัครนะคะ ทั้งจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองนะคะ แล้วก็คู่แข่ง แล้วก็เอาไปกำหนดเป็นภาพลักษณ์เพื่อให้อยู่ในใจของประชาชน และสุดท้ายคือการกำหนดกลยุทธ์การตลาดแล้วก็การดำเนินงานนะคะ สำหรับการกำหนดกลยุทธ์การตลาดและก็การดำเนินงานนั้นนะคะ จะเกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ กลยุทธ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือ Product นะคะ เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าหรือว่า ประชาชนได้นะคะ อันที่2คือแบบผลักดันนะคะ หรือว่า push market นะคะ ก็เป็นการกระตุ้นตัวแทนการขายหรือพนักงานขายนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นทางด้านการเมืองเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้นักศึกษาได้ฟังต่อไปนะคะ แล้วก็กลยุทธ์การตลาดแบบดึงนะคะ เป็นการตลาดที่พุ่งไปยังผู้บริโภคนะคะ ในขั้นสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็การทำโพลหรือว่าสำรวจความคิดเห็นนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะที่ได้ปรับเป็นไปในทางการเมืองแล้วนะคะ Product ก็คือตัวนโยบายผู้สมัครแล้วก็พรรคนะคะ ส่วน Push Market นะคะ ก็คือการใช้ช่องทางการตลาดนะคะ ผ่านคณะกรรมการการรณรงค์นะคะ หรือว่าคณะกรรมการที่ของแต่ละพรรคนะคะ จัดตั้งขึ้นเรียกว่ากองอำนวยการ การเลือกตั้งอย่างนี้นะคะ เป็นการทำสื่อสารไปยังประชาชนนะคะ ใช้องค์กรนี้ แล้วก็อาจจะใช้เครือข่ายร่วมด้วยนะคะ ทั้งก่อนแล้วก็ระหว่างการเลือกตั้งค่ะ เพื่อสร้างกระแสความนิยมนะคะ ส่วน Pull Market นะคะ ก็เป็นการส่ง ข่าวสารต่างๆนะคะผ่านสื่อที่หลากหลายนะคะทั้งสื่อดั้งเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นหอกระจายข่าวรถแห่ป้ายเคเบิลท้องถิ่นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นวิทยุนะคะในต่างจังหวัดนี้ก็ยังนิยมเยอะมากนะคะแล้วก็รวมทั้งสื่อใหม่ต่างๆนะคะแล้วก็ส่วนการทำโพลนั้นก็สามารถจะใช้ได้ในทุกช่วงของการหาเสียงค่ะเพื่อที่จะนำมาปรับเปลี่ยนแผนในการดำเนินการนะคะในการหาเสียงเลือกตั้งตรงนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะคะที่เราจะต้องมาดูกันทั้งระยะก่อนเริ่มระยะเริ่มต้นระยะดำเนินการแล้วก็ระยะเลือกตั้งนะคะทุกระยะเวลาต้องมีการติดตามควบคุมตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลค่ะ การประยุกต์ใช้นะคะสิ่งสำคัญในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของพรรคการเมืองนะคะคือการรักษาฐานเสียงเดิมดึงคนที่ลังเลแล้วก็ดึงคนที่สนับสนุนคู่แข่งนะคะให้มาเป็นพวกเรานะคะมาลงคะแนนให้เราให้ได้นะคะคือเราต้องให้เขาไปลงคะแนนเอาชนะใจและไปลงคะแนนให้นะคะอันนี้คือต้องเน้นในเรื่องของการปฏิบัติเลยนะคะเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองนั้นจำเป็นต้องหาความต้องการจุดที่เป็นปัญหาทุกข์ของประชาชนนะคะหรือเขาเรียกว่า pain point นะคะเพื่อที่จะเอามากำหนดเป็นนโยบายของพรรคแล้วก็ใช้ในการหาเสียงเพื่อตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของประชาชนค่ะ นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะสะท้อนให้เห็นนะคะว่าในปัจจุบันนี้นะคะประชาชนนั้นมีอำนาจในการกำหนดผู้รับสมัครเลือกตั้งนะคะซึ่งจะมีส่วนช่วยสนับสนุนการพัฒนาการเมืองในการสร้างอำนาจของประชาชนนะคะในการกำหนดนโยบายของพรรคการเมืองค่ะที่ แน่นอนค่ะว่า มาจากความต้องการของประชาชนนะคะและเมื่อพรรคการเมืองนั้นชนะการเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่เขาจะเข้ามาบริหารประเทศตาม ความต้องการของประชาชนและก็สามารถที่จะแก้ปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนได้อย่างแท้จริงค่ะในตอนที่ 9.4 นี้นะคะจะได้กล่าวถึงสื่อสังคมออนไลน์กับพื้นที่สาธารณะทางการเมืองแล้วก็ เรื่องของข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data แล้วก็ขั้นตอนวิธีหรือเราเรียกว่า Algorithm นะคะกับการสื่อสารทางการเมืองค่ะ เรามาดูในส่วนแรกนะคะเทคโนโลยีการสื่อสารดิจิทัลเนี่ยนะคะสามารถนำมาขยายแนวคิดพื้นที่สาธารณะในทางการเมืองได้ค่ะซึ่งการใช้สื่อดิจิทัลนั้นมีส่วนที่ทำให้เกิดการสื่อสารภาคประชาชนบนสื่อสังคมออนไลน์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะโดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังสามารถนำไปใช้ในการสื่อสารทางการเมืองได้ค่ะ แนวคิดพื้นที่สาธารณะของฮาเบอร์มาสนะคะเป็นแนวคิดที่กล่าวถึงพื้นที่ที่บุคคลเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างเท่าเทียมกันในการพูดคุยถกเถียงด้วยเหตุผลเพื่อแสวงหาความจริงแล้วก็ผลประโยชน์ในส่วนรวมนะคะตรงนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะคะในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะเพราะว่าพื้นที่สาธารณะนี้นะคะเขาบอกว่าควรจะทำหน้าที่สามารถที่จะทำให้คนนะสามารถวิพากษ์แล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับระบบเศรษฐกิจการเมืองได้นะคะครอบคลุมแล้วก็มีความต่อเนื่องด้วยนะคะซึ่งตรงนี้สำคัญมากค่ะเพราะว่าจะช่วยผลักดันให้ระบบเหล่านี้เข้าสู่พื้นที่ที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะเรามาดูศักยภาพของสื่อใหม่นะคะ สื่อใหม่นั้นช่วยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้โอกาสในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การมีส่วนร่วมของผู้ใช้สื่อนะคะ นอกจากนี้ผู้ใช้ก็สามารถเรียนรู้จากผู้ใช้รายอื่นๆนะคะเป็นการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารต่างๆซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ผู้ใช้นั้นก็มีโอกาสที่จะติดต่อกับองค์กรทางการเมืองหรือบุคคลทางการเมืองได้ใกล้ชิดมากขึ้นกว่าสื่อแบบดั้งเดิมนะคะรวมทั้งการมีส่วนร่วมทางการเมืองก็จะมีการแพร่กระจายมากขึ้นนะคะในหมู่ผู้ใช้อะค่ะนะคะเนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลกับในเรื่องของการแสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งกันและกันค่ะ โดยสรุปนะคะการใช้สื่อสังคมออนไลน์นั้นจะสะท้อนให้เห็นนะคะว่ามีทั้งการเปิดโอกาสนะคะมีทั้งการนำมาใช้ในการสื่อสารทางการเมืองเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะแล้วก็นำไปสู่การสร้างสาธารณมติในประเด็นทางการเมืองได้แต่อย่างไรก็ตามสื่อสังคมออนไลน์นั้นก็อาจจะถูกใช้เป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนนะคะข้อมูลเท็จหรือว่า fake news นะคะทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาค่ะ ในอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะในปัจจุบันนี้นะคะก็คือเรื่องของข้อมูลขนาดใหญ่นะคะคือ Big Data แล้วก็ Algorithm นะคะ มีทั้งเชิงบวกและก็เชิงลบนะคะเชิงบวกคือ จะช่วยส่งเสริมประชาธิปไตยเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็เป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างนักการเมืองและก็ประชาชนได้ใกล้ชิดและรวดเร็วนะคะแต่ว่าเชิงลบนั้นก็มีค่ะเพราะว่ามันจะเป็นที่ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนเป็นอันตรายนะคะในรูปของข่าวปลอมหรือว่า fake news นะคะหรือว่าการใช้คำพูดที่สร้างความเกลียดชังหรือว่า hate speech นั่นเองค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราก็จะติดตามอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะคือคำว่าบอทนะคะบอทนะคะกับการสื่อสารทางการเมืองนี่มีความใกล้ชิดมากในปัจจุบันนี้นะคะบอททางการเมืองหมายถึงว่าเป็นบัญชีผู้ใช้ที่ติดตั้งคุณสมบัติหรือว่าซอฟต์แวร์ให้ โต้ตอบโดยอัตโนมัตินะคะบอทเนี่ยจะถูกออกแบบมาสำหรับประเด็นทางการเมืองแต่ละประเด็นเพื่อให้มีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของผู้ใช้อื่นๆนะคะและบอทยังถูกใช้เพื่อเพิ่มรายชื่อผู้ติดตามของผู้นำทางการเมืองแล้วก็ การทำเรื่องคอนเทนต์ต่างๆนะคะเรื่องเนื้อหาที่ผลิตโดยพรรคการเมืองใหญ่ๆนะคะในระหว่างการเลือกตั้งนะคะ แล้วบอทเนี่ยนะคะก็ยังสามารถที่จะนำเสนอเนื้อหาข้อมูลทางการเมืองส่งเสริมแล้วก็ปั่นข่าวนะคะในช่วงวิกฤตการเมืองได้ด้วยนะคะยกตัวอย่างนะคะ มีการวิจัยนะคะพบว่าบอทนั้นสามารถส่งทวิตนะคะออกไปนับพันรายการเลยนะคะไปยังนักเคลื่อนไหวออนไลน์นะคะสร้างความตื่นเต้นตื่นตัวต่างๆนะคะแล้วยังสร้างผลกระทบทางการเมืองได้ นะคะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าอาจจะสร้างผลกระทบได้ไม่มากถ้าเกิดว่าประชาชนรู้ว่าตรงนี้ไม่ใช่คนใช่ไหมคะเป็นบอทนะคะแต่ว่านะคะ ก็ยังสามารถจะนำไปโจมตีนักข่าวหรือว่าลดทอนความน่าเชื่อถือของผู้นำทางการเมืองได้นะคะ เราลองมาดูนะคะว่ามันมีงานวิจัยหลายอย่างเหมือนกันนะคะว่าบอทนั้นถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วก็โฆษณาชวนเชื่อต่างๆนะคะ นักการเมืองนั้นใช้ประโยชน์จากบอทมากนะคะโดยสร้างความนิยมให้กับตนเองอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะแล้วก็ยังถูกนำมาจัดการกับความคิดเห็นของสาธารณะด้วยนะคะ บอท ก็อาจจะถูกใช้ในการขัดขวางกลยุทธ์การสื่อสารของคู่แข่งได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นข้อที่พึงระวังนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คืออัลกอริทึมนะคะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้เป็นเจ้าของระบบได้กำหนดจัดการข้อมูลนะคะไปยังผู้ใช้งานนะคะเช่นนะคะ Facebook จะมีการกำหนดขั้นตอนวิธีการนะคะ ในเรื่องของอัลกอริทึมเนี่ยค่ะให้ไปปรากฏนะคะบนหน้าฟีดของบัญชีผู้ใช้ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นว่าเราอาจจะพบว่าสิ่งที่เราโพสต์หรือว่าเราพูดคุยกันนะคะมันก็จะมีเรื่องราวที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราพูดคุยนั้นมาปรากฏบนฟีดหรือสิ่งที่เราไปกดไลค์กดแชร์บ่อยๆได้ด้วยนะคะ ตัวอัลกอริทึมนั้นสามารถที่จะเก็บข้อมูลการใช้งานของผู้ใช้งานแล้วก็นำมาวิเคราะห์ลักษณะการใช้งานตามความสนใจของเราได้เพราะฉะนั้นในทางการเมืองนั้นก็สามารถที่จะเอามากำหนดนะคะเพื่อส่งข้อมูลที่ทางพรรคการเมืองหรือว่าองค์กรทางการเมืองต้องการนะคะไปยังบัญชี ของผู้ใช้นะคะหรือว่าผู้ใช้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายได้ค่ะ ขั้นตอนวิธีนะคะของอัลกอริทึมนั้นจะสามารถคัดแยกผู้ใช้ที่มีการเปิดรับข้อมูลข่าวสารทางการเมืองว่าเขาสนใจในระดับไหนแล้วก็มีการคลิกเข้าไปชมหรืออ่านอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีการประมวลผลแล้วก็ส่งคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหานั้นไปยัง ประชาชนนะคะที่เขาได้ทำการวิเคราะห์แล้วหรือกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ ค่ะแม้ว่าจะมีงานวิจัยที่ชี้เห็นว่าการเปิดรับข่าวสารนั้นมีความสำคัญนะคะ แล้วก็อัลกอริทึมนั้นก็มีบทบาทสำคัญนะคะแต่ว่าก็มีงานวิจัยนะคะของทอสันคอตเตอร์เมเดโรและพาร์คนะคะเห็นว่าทั้งพฤติกรรมส่วนบุคคลแรงจูงใจความสนใจนะคะตัวอัลกอริทึมนั้นจะเป็นตัวกำหนดนะคะก็คือว่ามีการส่งข้อมูลเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะคะสรุปนะคะก็คือเมื่อเวลาผ่านไปนะคะเราก็พบว่าความสนใจในเนื้อหาของผู้ใช้นั้นก็จะมีไปตามที่คอนเทนต์ที่เขาจัดสรรมาให้ด้วยค่ะ สำหรับข้อดีแล้วก็ข้อพึงระวังนะคะเรามาดูในส่วนของข้อดีนะคะ จะเปิดโอกาสให้คนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างสะดวกแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระนะคะเพิ่มการมีส่วนร่วมทางการเมืองแล้วก็การใช้สื่อสังคมออนไลน์สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทั้งในทางกว้างและลึกนะคะหมายถึงว่าได้อย่างทั่วถึงจำนวนมากแล้วก็ ได้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ข้อควรระวังหรือว่าสิ่งที่ควรจะระมัดระวังก็คือเรื่องของ fake news นะคะ เรื่องของข่าวปลอมหรือว่าพวก hate speech ที่สร้างความเกลียดชังนะคะ มันเผยแพร่ไปได้เร็วมากนะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดผลร้ายได้แล้วก็ยากต่อการแก้ไขได้นะคะ ส่วนข้อมูลที่อยู่บนสื่อสังคมออนไลน์นั้นนะคะ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะหยิบยกขึ้นมาโจมตีนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีทีมหรือผู้เชี่ยวชาญในการดูแลในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะทำให้ เอาไปใช้หาประโยชน์ทางการเมือง ถ้าหากว่า อีกฝ่ายหนึ่งนะคะขาดการคำนึงถึงเรื่องของจริยธรรมนะคะ เช่นการสร้าง ข้อมูลลวงหรือว่าข้อมูลเท็จนะคะ มาปรับเปลี่ยน ทัศนคติแล้วก็พฤติกรรมทางการเมืองอย่างไม่ชอบธรรมค่ะ ข้อที่1ค่ะ ข้อใดอธิบายความหมายของการพัฒนาการเมืองได้ถูกต้องที่สุดคะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4หรือว่าถูกทุกข้อคะ มาดูเฉลยกันนะคะ โอเคค่ะ ทุกข้อนั้นอธิบายได้ถูกต้องนะคะ นี่เป็นประเด็นสำคัญ ต่อไปดูข้อ2ค่ะ บทบาทของการสื่อสารในระบบการเมืองนั้น สะท้อนให้เห็นได้ในกิจกรรมทางการเมืองที่สำคัญ ที่ต้องมีการสื่อสารอยู่ในทุกกิจกรรม คือข้อใดคะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4หรือว่าข้อ5คะ เฉลยข้อ5นะคะ เป็นทั้ง3ข้อเลยนั้นนะคะ มาข้อ3ค่ะ ข้อใดเป็นเทคนิคการสื่อสารแบบมีส่วนร่วมขององค์กรทางการเมืองที่เน้นการรับฟังคะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4หรือว่าข้อ5คะ เฉลยค่ะ ข้อ3ค่ะ ประชาพิจารณ์นะคะ เป็นการเน้นเรื่องของการรับฟังค่ะ ข้อ4ค่ะ ทุกข้อเป็นข้อพึงระวังในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลหรือสื่อสังคมออนไลน์ในการสื่อสารทางการเมือง ยกเว้นข้อใดคะ 1 2 3 4 หรือ 5 นะคะ ลองดูค่ะ ยกเว้นนะคะ คือที่ไม่ใช่อ่ะค่ะ ไม่ใช่ข้อพึงระวังนะคะ เฉลยค่ะ เป็นข้อ4นะคะ คือทุกข้อเราพึงระวังหมดเลยนะคะ แต่ว่าความคิดเห็นต่อการทำงานของรัฐบาลนั้น เราสามารถแสดงได้โดยอิสระเสรีถูกต้องไหมคะ ในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ตราบใดที่มันเป็นข้อเท็จจริง เป็นความคิดเห็นที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะ ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ทุกข้ออธิบายเรื่องความสำคัญและการประยุกต์ใช้แบบจำลองการเมืองเชิงการตลาดได้ถูกต้อง ยกเว้นข้อใดคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 หรือว่าข้อ 5 คะ มาดูเฉลยค่ะ ข้อ 5 ค่ะนะคะ ข้อ 5 นั้นคือการพัฒนาใช้บอทหรือว่าอัลกอริทึมแล้วก็ข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ ในการสร้างความได้เปรียบทางการเมืองนั้น ไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะเอามาประยุกต์ใช้ในแบบจำลองทางการเมืองที่ถูกต้องนะคะ